นักวิจัยสิงคโปร์สร้างหุ่นยนต์แบบนิ่มค่ะ ปกติเราเห็นหุ่นยนต์จะทำด้วยเหล็กใช่ป่ะ มันก็จะแข็งๆหน่อยดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ
ครับ
แต่หุ่นยนต์แบบนิ่มที่นักวิจัยสิงคโปร์นี้จะทำให้หุ่นยนต์นี้มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งชาติของสิงคโปร์ เขามีชื่อย่อมหาวิทยาลัยนี้ว่า SUTD ค่ะ ได้ออกแบบและสร้างหุ่นยนต์ที่ได้รับการปรับแต่งให้มีลักษณะอ่อนนุ่ม สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติและเข้าถึงมนุษย์ได้มากขึ้น แม้ว่าหุ่นยนต์ทั่วไปจะถูกมองว่าเป็นโครงสร้างโลหะที่แข็งทื่อ แต่หุ่นยนต์แบบใหม่ที่มีความยืดหยุ่นหรือที่เรียกว่าหุ่นยนต์แบบนิ่มกำลังได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วในสิงคโปร์ค่ะ มีแรงบันดาลใจมาจากรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่สามารถยืดหยุ่นได้ โดยหุ่นยนต์แบบนิ่มนั้นมีความสามารถในการตรวจจับวัตถุ เคลื่อนไหว หยิบจับหรือจัดการวัตถุได้อย่างหลากหลาย แต่วิธีการผลิตส่วนใหญ่เป็นวิธีแบบแมนนวล เนื่องจากขาดเครื่องมือมาตรฐาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ Pablo Valdivia y Alvarado จาก SUTD ก็คือมหาวิทยาลัยนี่แหละ บอกว่าเขาแก้ปัญหา เนี่ยแหละ การผลิตหุ่นยนต์แบบนิ่มด้วยการนำเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติ ช่วยให้สามารถออกแบบหุ่นยนต์แบบนิ่มที่มีความซับซ้อนมากขึ้น มีคุณภาพและประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นด้วย ทีมวิจัยใช้การวิเคราะห์หารูปแบบของโครงสร้างหรือ TO Topology Optimisation เพื่อออกแบบโครงสร้างหุ่นยนต์แบบนิ่มได้อย่างอิสระยิ่งขึ้น แต่มีการจำกัดกรอบการทำงานของหุ่นยนต์ และพัฒนาการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยลงค่ะ ถ้าดูจากภาพนี้นะ การเคลื่อนไหวมันคล้ายๆ ปลากระเบนเนาะคุณขยน ใช่ไหม
ครับจริงๆแล้วใช่เลยครับพี่ตาคือเขาบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากปลากระเบนครับซึ่งหุ่นยนต์ดังกล่าวเนี่ยปรับแต่งดีไซน์ให้เกิดประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวสูงสุดนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้อมูลเป็นโค้ดเพื่อสร้างแบบสามมิติเพื่อใช้ในการสร้างหุ่นยนต์แบบนิ่มเนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าหุ่นยนต์แบบนิ่มสามารถว่ายน้ำได้เร็วขึ้น 50% นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยพอพัฒนาเป็นแบบนิ่มเนี่ยมันเร็วขึ้นนะฮะเพราะร่างกายไม่ใช่สิตัว body ของตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันอาจจะพลิ้วไหวนะครับได้มากขึ้นซึ่งผมดูจากข้อมูลที่ตาเล่าเมื่อกี้ครับเทคโนโลยี TO เนี่ยคือ Topology Optimisation นะครับคือมันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับโดยใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์นะครับคำนวณหาจุด
ค่ะ อา อา อืม
ที่จะทำให้มันเรียกว่าโครงสร้างเนี่ยมันดีที่สุดนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมติข้อต่อยกตัวอย่างอะไรดีครับอย่างสมมติว่าเซิร์ฟสเก็ตอย่างเงี้ยคนที่เราเห็นตัวข้อต่อที่วันนี้ทุกคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมครับ ตัวข้อต่อในการที่มันจะบิดเอียงซ้ายขวาอะไรเงี้ยถ้าเทคโนโลยีปกติเนี่ยก็อาจจะดีไซน์ออกมาให้มันเป็นข้อต่อรูปตัว
อา
T ธรรมดาไปติดใช่ไหมครับซึ่งมันอาจจะมีหนึ่งก็คือว่าใช้
อา
metal ใช้เหล็กนะครับวัสดุเหล็กหนักหนักเนี่ยมากมากเกินไปไม่จำเป็นอะไรเงี้ยซึ่งพอเขาใช้เทคโนโลยี
อืม
TO เข้ามาเนี่ยมันจะคำนวณนะครับว่าจริงแล้วตำแหน่งไหน ที่จะต้องมีเหล็กอยู่นะครับโครงสร้างมันอาจจะลดทอนครับพี่ตาลองนึกภาพตัว T ที่เป็นเหล็กตันๆนะครับมันก็จะแข็งหนึ่งก็คือน้ำหนักข้อเสียก็คือหนึ่งก็คือน้ำหนักมากนะครับสองก็คือใช้วัสดุเยอะนะครับพอใช้เทคโนโลยี
อืม ค่ะ อา
TO ขึ้นเนี่ย Topology Optimisation เนี่ยใช้ Mathematics Programming เนี่ยดีไซน์นะครับหาจุดที่จะทำให้ประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับหรือดีขึ้นแต่ว่าใช้วัสดุที่มาทำเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างตัวอย่างเนี้ยเขาใช้เทคโนโลยีเนี้ยมาประกบกันกับ 3D Printing 3D Printing คือการพิมพ์3มิติครับการพิมพ์3 มิติเนี่ยเป็นแบบ
อืม อืม อา
metal ก็ได้นะครับคือพิมพ์แบบใช้วัสดุเหล็กก็ได้หรือว่าที่เราเห็นกันอาจจะเป็นโฟมนะครับ
อา
ค่อยๆ ยิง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 ขึ้นไปแล้วก่อตัวอย่างในวิดีโอนี้เลยครับพี่ตาเขาก็ใช้
อืม
ดีไซน์ขึ้นมาก่อนว่าโครงสร้างต้องเป็นยังไงจุดไหนที่ทำให้พลิ้วไหวที่สุดนะครับหรือความเร็วเมื่อกี้นะครับมี2เรื่องที่สำคัญ1คือน้ำหนักต้องลดลงนะครับ2ก็คือทำให้ speed มันเร็วขึ้นในการทำงานอย่างเซิร์ฟสเก็ตอย่างเงี้ยทำยังไงให้มันเบาลงแล้ววิ่งไปได้เร็วขึ้นพอมาที่เจ้าตัวปลากระเบน
อืม ค่ะ
robot เนี่ยก็ทำยังไงให้ว่ายน้ำได้เร็วขึ้นนะครับโดยใช้ 3D Printing หาวัสดุเข้ามาทดแทนอาจจะเมื่อกี้ดูลักษณะ
อืม
elastic มากๆเนี่ยอาจจะเป็นเจลโพลีเอสเตอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเพื่อทำให้มันมีความพลิ้วไหวนะครับแล้วก็ดีไซน์ออกมาเป็นหุ่นยนต์คล้ายปลากระเบน
อืมอืม
นะครับผลลัพธ์ก็คือว่ายน้ำได้เร็วขึ้นถึง 50% นะครับ
อ๋อ ค่ะอืมก็คือหุ่นยนต์ที่มีความพลิ้วไหวแล้วก็นิ่มอย่างเงี้ยมันอาจจะทำงานได้ หลากหลายมากมากกว่าเนาะก่อนหน้านี้ดิฉันจำได้ใน
ครับ
beartai BRIEF เนี่ยมีข่าวของการพยายามทำหุ่นยนต์ให้มีลักษณะเหมือนไส้เดือนอะ ที่มันจะสามารถขุดลงไป
อืม ครับ
ในพื้นดินได้จะได้ไปสำรวจ ในโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยขุดไปขุดไปสำรวจโครงสร้างของตึกของอาคารอย่างเงี้ยเนี่ยคือนักวิจัยของเขาเนี่ยพยายามที่จะแบบพัฒนารุดหน้าไปนะสร้าง
ครับ
AI ให้มีความสามารถมากขึ้นอันนี้นี่เขาอาจจะอยากจะไปสำรวจอะไรที่อยู่ใต้ท้องทะเลใต้น้ำอืมค่ะ
น้ำก็ได้ครับ ครับเพราะปกติเราเห็นหุ่นยนต์ที่ลงน้ำเนี่ยมันก็จะมีใบพัดใช่ไหมพี่ตาที่อาจจะตัวใหญ่หน่อยนะครับหรือมีมอเตอร์ในการทำให้มันเร็วแต่ว่าพอเราดีไซน์ให้เป็นลักษณะเนี้ยมันอาจจะขยับด้วย
ค่ะ อา
ร่างกายของตัวมันเองแล้วไปได้เร็วขึ้นแล้วก็ลงไปพื้นที่เล็กได้ใช่ไหมครับลงไปลึกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ